ไปอุบลราชธานีกันซะหน่อย เรื่องร้ายกลายเป็นดี อย่างที่เกริ่นเอาไว้อะครับ คือชาวบ้าน 7 คน
ค่ะ
ไปหาเห็ดคุณผู้ชมฮะ ก็คือเดินหาเห็ดกันไปเรื่อยๆ 7 คนเนี่ยเป็นผู้ชาย 2 หญิง 5 ปรากฏหลงเข้าไปที่ลาว ถูกลาวจับกุมเหมือนเข้ามาในเมืองผิดกฎหมาย ทีนี้ทางการไทยประสานให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คือมันเกิดจากความเข้าใจผิดเกิดจากการหลงทาง ทางการลาวก็เข้าใจ อันนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เมืองปทุมพรแขวงจำปาสัก เขาจะปล่อยตัวกลับมาที่ประเทศไทยครับ ทีนี้ทางการลาวก็เลยขอตามกฎหมายลาวนะ ก็ต้องถูกคุมตัวอยู่ที่ลาวก่อน 14 วัน แล้วเดี๋ยวจะกลับเนี่ย เดี๋ยวฉีดวัคซีนให้ด้วย
โอ้โห
ทีนี้ที่ลาวฉีดวัคซีนอะไรฮะ ไฟเซอร์ฮะ
ค่ะ
หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน คือมี 2 ตัว ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทั้ง
ค่ะ
7 ท่านเนี่ยจะได้รับวัคซีนอะไร แต่อันนี้ผมคิดเองนะ อาจจะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือเปล่า
เพราะเข็มเดียวจบใช่ไหมคะ
ไม่งั้นต้องกลับไปรับเข็ม 2 หรือเปล่า ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่พูดถึงว่าโถเก็บเห็ดได้ไฟเซอร์